ที่นี่จังหวัดลำพูนนะเจ้า สวัสดีเจ้า ปิ้งมาพบกับนิ่มพาเที่ยวพาชมเจ้า รายการนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสัมผัสยังสถานที่สวยงามและน่าสนใจเจ้า ซึ่งในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปแอวยังวัดเก่าวัดแก่ ซึ่งนับได้ว่าเป็นวัดกู้บ้านกู้เมืองของจังหวัดลำพูนนะเจ้า เปิ้นสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนางจามเทวี ซึ่งเปิ้นเป็นปฐมกษัตริย์ของเมืองหริภุญชัยเจ้า นับตั้งแต่สมัยตะก่อนจนถึงมาเดี๋ยวนี้ก็อายุราวๆ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีเจ้า เรารู้จักกันดีในนามวัดอารัญญิการาม หรือว่าวัดพระยืน จะสวยงามเก่าแก่มากใดไปติดตามชมกันเลยนะเจ้า
ก็ขอเจริญพรอาตมาภาพพระอธิการสิริพงษ์ปัญญาชโย เจ้าวาดวัดพระยืน เจ้าสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดลำพูนแห่งที่สอง ประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลเวียงยอง วัดพระยืนตั้งอยู่เลขที่หนึ่งหมู่หนึ่งตำบลเวียงยองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ วัดพระยืนนั้นสร้างในสมัยของพระนางจามเทวี ปฐมกษัตริย์นครหริภุญชัย เมื่อปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นับเวลาได้ปัจจุบันก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสี่ ปี สร้างขึ้นเพื่อให้เป็นที่อยู่ของพระเถระที่พระนางจามเทวีได้นิมนต์มาจากเมืองละโวจำนวนห้าร้อยรูป เป็นวัดฝั่งทิศตะวันออก ซึ่งสมัยนั้นพระนางจามเทวีสร้างวัดสี่มุมเมืองไว้ประจำสี่ทิศ ซึ่งวัดพระยืนนี้เป็นฝั่งตะวันออก ต่อมาในปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ถึง หกร้อยห้า พระเจ้าอาทิตยราชเพิ่นได้สร้างพระพุทธรูปพระปฏิมากรสูง สิบแปด ศอก เป็นพระยืนขึ้น เพื่อฉลองคู่กับการสร้างพระธาตุหริภุญชัย แล้วก็ได้มาประดิษฐานไว้ณวัดพระยืน ฝั่งทิศตะวันตกของวิหารในปัจจุบันนะต่อมาในสมัยของพญากือนา ได้นิมนต์พระสุมณเถระจากกรุงสุโขทัย ได้มาเผยแผ่พุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์แล้วก็ได้นิมนต์พระสุมณเถระได้มาจำพรรษาอยู่วัดพระยืนจำนวนสามพรรษา ท่านก็ได้มาสร้างมาบูรณะวัด ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วิหารศาลาบาท เพราะสมัยก่อนนั้นที่ท่านมาใหม่ๆ วัดมีความชำรุดทรุดโทรมอย่างมากนะท่านก็เลยได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ เจดีย์วัดพระยืนได้รับการบูรณะล่าสุดเมื่อปี สองพัน สี่ร้อยสี่สิบแปด โดยพระครูศิลวิราชร่วมกับเจ้าอินทยงยศโชติ ได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์เจดีย์ซึ่งตอนนั้นชำรุดทรุดโทรมอย่างมาก ก็เลยสร้างเป็นศิลปะแบบผู้กามเมืองพม่า ใช้ช่างสลาจาก หนองเส้งนะมาเป็นผู้ก่อสร้าง แล้วก็เจ้าอินทยงยศโชติเป็นผู้ควบคุมนะก็เลยออกมาเป็นรูปแบบในปัจจุบัน ซึ่งเป็น รูปแบบของ สถาปัตยกรรมแบบพม่า ซึ่งไม่ค่อยจะเหมือนใคร เป็นเจดีย์เก้ายอดนะในสมัยของพญากือนา หรือว่าพระสุมาณเถระเนี่ยท่านได้มาจารึก ได้มาจารศิลาจารึกไว้แผ่นหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำของสหประชาชาติ มีความสำคัญในด้านของเป็นหลักศิลาจารึกหลักแรกที่เป็นภาษาเป็นลายสือไทย ที่ค้นพบหลักแรก ในส่วนของวิหารก็บูรณะล่าสุดเหมือนกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ศิลปะแบบล้านนาที่เห็นอย่างในปัจจุบันนะ ในส่วนของพระประธานในพระวิหารนั้น หรือว่าเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่สร้างขึ้นในสมัยของพญากือนา หรือว่าพระสุมนเถระ สร้างไว้เป็นพระประธานในอุโบสถ ผ่านมาหลายยุคหลายสมัย แล้วก็ได้บูรณะล่าสุดนี้ก็ในสมัยของพระมงคลญาณมุนีอดีตเจ้าวาดวัดพระยืน เป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่นับได้ปัจจุบันก็หกร้อยกว่าปีมาแล้ว เป็นพระประธานที่คู่กับวัดพระยืนมาก็ค่อนข้างมาเวลาช้านานนะแล้วก็ในส่วนของศาลาบาท ใช้เป็นที่สำหรับใช้ศึกษาเล่าเรียน แล้วก็ทำกิจกรรมทางสงฆ์ สมัยก่อนนี้อาคารเรียนยังไม่มี ก็เลยใช้ศาลาบาทนี้เป็นที่เล่าเรียนของพระสงฆ์สามเณรในสมัยนั้น อุโบสถบูรณะล่าสุดปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ในสมัยของพระมงคลญาณมุนี เป็นเจ้าอาวาสวัดพระยืนในสมัยนั้น ท่านก็ได้มาบูรณะในเรื่องของภาพวาดฝาผนัง แล้วก็หลังคาโบสถ์แล้วก็เห็นมาอยู่ในรูปปัจจุบัน ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงาม แบบล้านนา อาคารพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะเป็นสถานที่เก็บของเก่า ที่กรมศิลปากรได้ขุดค้นพบเจอในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งสมัยนั้นกรมศิลปากรนี้ก็ได้ทำการขุดค้น แล้วก็ได้มาปรับปรุงภูมิทัศน์วัดพระยืนให้มีความสวยงามยิ่งขึ้น ของเก่าที่ขุดค้นพบเจอนี้ก็ได้เก็บไว้ที่อาคารพิพิธภัณฑ์ส่วนหนึ่ง แล้วก็เก็บไว้ที่ห้องเก็บพิพิธภัณฑ์ในส่วนของที่ไม่ได้โชว์อีกส่วนหนึ่ง ซึ่งการขึ้นทะเบียนของของที่เราขุดค้นเจอเนี่ย จะเป็นการขึ้นทะเบียนกับกรมศิลปากรดูแลร่วมร่วมกัน ระหว่างกรมศิลปากรกับวัด ก็ขอเชิญชวนศรัทธาญาติโยม ผู้ที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และก็ชอบสถานที่เงียบสงบในการปฏิบัติธรรม ก็ขออนุโมทนา
อย่าปล่อยให้เรื่องราวในประวัติศาสตร์ศิลปกรรมในล้านนาให้เหลือไว้แต่เพียงตำนานเล่าขานนะเจ้า ขอเชิญชวนท่านผู้ชมและนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสถานที่โบราณวัดพระยืนในจังหวัดลำพูนเจ้า ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปวิดีโอนี้สามารถกดติดตามทั้งใน Facebook และ YouTube สำหรับวันนี้ก็ขอตัวปิ๊กไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า